ใครที่กำลังมองหาเครื่องเป่าลมไร้สายดีๆไว้ใช้งานสักตัวหนึ่งช่างโห้ขอแนะนำที่เป่าลมเทอร์โบเจ็ตของมาซารุตัวนี้เนี่ยช่างโห้ใช้มานานแล้วนะใช้ดีนะไม่ว่าจะเป่าใบไม้ นะครับเป่าเศษทราย เวลาล้างรถล้างแอร์เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับและที่สำคัญคือมันไม่มีสายให้เกะกะลุ่มล่ามนะฮะตัวนี้ไปไหนก็ได้ถือไปได้ทุกที่นะมาพร้อมกระเป๋าหนึ่งใบมีให้เลือกทั้งแบบแบตอ่าหนึ่งก้อนและสองก้อนราคาเนี่ยนะฮะโอ้ยถ้าพี่ชอบดื่มสุราแน่นอนนะครับตัวนี้ถูกกว่าถูกกว่าสุราที่พี่ซื้อกันงดเหล้าเข้าพรรษาหนึ่งวันนะซื้อที่เป่าลมเทอร์โบเจ็ตมาซารุไปสักตัวหนึ่งโอ้โหใช้ไปได้นานหลายปีนะครับถ้าเป็นสุราก็หมดไปแล้วนะฮะก็อยากจะให้มีทุกคนเนี่ยติดบ้านไว้ผมรับรองได้เลยว่า ได้ใช้งานแน่นอนโดยเฉพาะคนที่มีรถนะฮะล้างรถล้างอะไรต่างๆหรือผมว่าเป็นของดีที่มีราคาที่คุ้มค่าถูกกว่าสุราขวดหนึ่งอีกเพื่อที่สนใจกดสั่งซื้อได้ในตะกร้ามุมซ้ายมือด้านล่าง